I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีค่ะพี่น้องตังไลฟ์มากราบสวัสดีงามๆนะคะ
โม กำหันจิ เนี่ย
ก็จะมาให้ดูไลฟ์สดขาย
อ๋อ
ยา
อ๋อเออ
สีฟัน
คือวันนี้เอาวันนี้แกเอาวันนี้แกเอา
ดูเบื้องหลังนะคะ อาจจะ
นั่งนั่ง
ไม่ ได้ยินเสียงถ้าเปิดเพลงก็อาจจะเอาเพลงอย่างอื่นมาใส่แล้วก็ดูการ
อันนี้ยาวไง
ไลฟ์สไตล์ของเรา
แล้วก็
เบื้องหลังไปนะคะว่า
อะไรเอาเนาะ
อืม
เป็นยังไงอย่างนี้นะคะ
อืม
ถ้ามีเพลงมาก็จะเอาเพลงอย่างอื่นมาตัดนะคะจะไม่ได้ยิน
แล้วก็ วางมันกำ
เอาที่แป๊กวนเนาะ
เสียงนะ
เออนี่
อันนี้ก็จะเน้น
เออ
แอฟเฟกเนี่ยเอาไหนล่ะ
ภาษาพม่านิดนึงนะคะเพราะว่า
อันนั้นนะเอาพึ่งอันนั้น
จะเน้นขาย
น่ารักอยู่นะที่เป็นพึ่งไม่ใช่
ให้ชาวพม่านะคะก็นี่
ไอ้นั่นน่ะไอ้บัตเตอร์ไฟนะ
ปริ้นเสร็จแล้วนี่ก็คือภาษาพม่าสรรพคุณ สรรพคุณเหมือนที่ใบเสร็จใบไอที่มีสรรพคุณของไทย แต่อันนี้เป็นภาษาพม่านะคะ นี่ โอเคเลย รอดูรอติดตามเราสามคนเลยนะคะ อันนี้ก็มาไลฟ์บนบ้านอยู่บ้านเจ๊หอมนะคะ โอเค
เออเอาอันนั้นแก้เนาะข้างในก่อน เอาแอฟเฟกมันแห
นี่ที่จ้องตัวเขาอันนี้ว่าเฟซอันนั้นนะ
นี่ เนี่ย มันหนูมีเออนี่เขาเนี่ยสูมัน ของเขาเนี่ยมันมีเหรอ
เพจของสุไรอะ
ก็เลยอยู่แต่
อันนี้อะไรอยู่กับอันนี้มันเป็น Facebook นี่อันนี้เป็นเพจนะ
อ๋อนั่นน่ะ
เออ เป็ดแหน่ก็มันว่าไง
อ๋อ page
อืม
พอ page อ๋อ
อันนั้นกะอันปองดานั่นใส่ขาสุสุมเหม็น
แชร์รัวๆพี่จ้ะ โอเคเริ่มไลฟ์แล้วนะคะนี่
โอเค มาแชร์กันนะคะ
ก็
อันนี้เนาะไม่ใช่เนี่ย
นี่นะคะ
อืมอันไหนก็ได้
ไลฟ์แล้วค่ะ
แชร์ได้ยังเอาของเจ๊ของเจ๊เขาแชร์
อืม
แชร์
แชร์รัวๆค่ะช่วยกันแชร์
อย่างนี้คนไทยคุยกันนะ อ้วนเนอะอ้วนเยอะ แท็กไปอิน เลยมันได้อิน
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ
ไม่อ้วนนะ อ้วนมา
นี่นะ เล่น TikTok เมื่อเช้า
แชร์ไปก่อนเดี๋ยวนานเดี๋ยวนาน
ต้องไปขึ้นมา
หายังไม่เจอเลย
มันไม่ใครเลยอะ
เออมันไปขึ้นมาแหละ มันไปขึ้นมา
เดี๋ยวเอาของตัวเองแชร์อีกนะอันนั้นน้องเอเอาของเจ๊ไปแชร์เองเนี่ย
นี่เอาคูแช่อ๋อ
เออมันยัง
มวยเอากัน
อ๋อ
เมื่อว่าอันตัวอันเก่านั่นก็
มีอ่ะก็หนึ่ง
มิงกะลาบา
ฮัลโหลမင်္ဂလာပ
อ๋อดิบอกอันปีแล้วอีกนี้ขึ้นโทรศัพท์อยู่แล้วนี่
ါ
ใครเข้ามาแล้วหนึ่งคน
มาแล้วมาแล้วนี่
ฮัลโหลประตู้เรရှိလဲ
เย
น่ารักมาก
เช็คก่อนนะคะ
ประตูเรရှိလဲ
โอ้เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ FC อเมยค่ะ <laughs> FC เหมยของเจ๊แชร์ยังไหม
<laughs> มาเลยค่ะ ยังกดเขามันยังมาอยู่ในจอของตัว
ไหนเข้ามาไหม
นี่เจียงเอกอะ เลยค่ะกำลังแบบจัดเตรียมแชร์อะไรกัน
มา นี่ไงมาแล้วไง
มัน
ฮัลโหลฮัลโหลဟာ ဟယ်လို
เข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ มิงกลาบา ซื้อหรือว่ามิงกลาบาหรือว่าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งหลา
ဟယ်လိ ုမင်္ဂ လာပါဘသူတွေရှိလ
ย แชร์ไปแล้ว
ဲ
แชร์ไปแล้ว
သွား တိုက်ဆေးအကြောင်းလေးတွေပြောကြ မယ်
ที่บอกไปแล้วกำนึงเลย ที่บอก
8 คนแล้วค่ะตอนนี้มีคนดูเรา8 คนแล้วนะคะนี่
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็สุขภาพเข้ามาเอาไหม
นี่
Like and share လေးလုပ်ပေးကြပါ
นี่นะคะดูหน้าตา
สุดต้นสีฟ้าอีกนะ
แล้วอ่ะ อืม มันพอจะพอเสียงแห้ง
มาขายยาสีฟันอีกแล้วค่ะ
ဒီနေ့ ကတော့ သွားတိုက် ဆေး ရောင်းမ ယ်ပေါ့နော်သွားတိုက်ဆေးတွေရောင်းကြမယ်ဒီနေ့က
เล่เข้ามาค่ะ ขยับกล้องนิดนึงแล้วกัน วางตรงนี้จะได้โอเค
ဒီနေ့သွားတိုက်ဆေးအကြောင်းတွေပြောကြမယ်
ดูเวลาเนี้ยบิลา
ဘယ်သူတွေရှိလဲ
ทักมาได้นะคะทักมาได้นะคะ เหมือนเอาห้องชอบแช่อยู่นะ เอาไปลองโต้จอมอ่ะ
သွား တိုက်ဆေး အကြောင်းတွေပြောကြမယ်
สวัสดีทุกคน คิดถึงสาวๆบ้างไหมคะ คิดถึงสามสาวไหมคะ ทักมาได้นะคะ
เงียบเงียบ
เงียบหมดเลย
ก็ว่ามี
<laughs> มาคุยเลยเอาเริ่มคุยเลยจันอยากอะไรสุจันอยากเขา
တိတ် ဆိတ်နေ ရပဲတိတ် ဆိတ် နေရပဲ
แค่อะไรเขา ไหนจ้ะ
มันห้ามมันก่อน
อ๋อ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มีใครเอ่ย ปีใหม่แล้วนะคะ ซื้อยาสีฟันให้คนที่บ้านได้นะคะ ทำมาจากน้ำผึ้งนะคะ ซื้อ
ซื้อให้เป็นของขวัญใครก็ได้นะคะส่งได้ทุก่ที่
ให้แม ให้ญาติ ให้ผู้ใหญ่ท่บ้านนะคะ
ส่งถึงีบ้าน ส่งถึงบ้านเลยนะคะ
เมืองไทยก็ส่งได้นะคะ สวก็มาครับเนี่ย รอก็มา
အခုပတကောလာကြပြီ
แล้วอย่างนี้นะ
အဲနိကုံတော့မှာဆိုတော့လေနော်အခုကအဲသွားတိုက်ဆေး promotion တွေလည်းရှိတယ်ပြီးကြလို့ရှိရင်ဒီသွားတိုက်ဆေးကကြတော့အခုလိုမျိုးအာရာသီချိန်မှာပေါ့နော်အမ်ဒီလို promotion ချတဲ့ချိန်မှာအဲကိုယ့်ရဲ့လူကြီးတွေကိုယ့်ရဲ့မိဘတွေကိုယ့်ရဲ့ဟိုဒီမိသားစုထဲကပေါ့နော်အဲကလေး တွေ ကအစအကုန်လုံးတိုက်လို့ရတယ်ဒီဥစ္စာလေးသူကသဘာဝအာပျားရည်နဲ့ထုတ်လုပ်ထားတာဆိုတော့လေနော်
ได้แล้วนะ
แต่คอมเมนต์เข้าไปก็ได้เดี๋ยวก็ปักหมุดเอา
เจ้าหมูเคียรู้เคียเจ้า
ก็ติดตามจริงนะ
เป็นมันเนี่ยเนาะ
ပြီးတော့ဒီသွားတိုက်ဆေးကကြတော့လေ သူကသူ့ရဲ့အနံ့ကလည်းပျားရည်ပေါ့နော်ပျားရည်အနံ့ရှိတယ်ပြီးကြလို့ရှိရင် သူသွားကိုတိုက်တဲ့ချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်အမြုပ်ကလည်းအရမ်းထွက်လို့ကောင်းတယ်သူ့ရဲ့အမြုပ်ကလည်းနုနုအိအိလေးပဲအဲမနက်တစ်ခါညတစ်ခါသေသေချာချာသွားတိုက်ပေးမယ်ဆိုရင်ဒီလိုမျိုးဟိုရာသီမှာပေါ့နော်အေးတဲ့ရာသီမှာဆိုရင်ဒီသွားတွေကျင်တာအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်လည်းသက်သာစေတယ်သွားကိုက်တာတွေလည်းသက်သာစေတယ်ပြီးရင် ခံတွင်းနံ့အနံ့ နံတာတွေ ကလည်း သက်သာ စေရပေါ့ နော် ဒီ သွားတိုက် ဆေးက
มวยกับทัวที่เราจะไม่รู้เจือเราแช่ไปนี่นะ แช่ไปในกลุ่มมันนะเจ้าหมอเห็นไหม ว่ากำมาเหนียวเนี่ย มวยเด้เนี่ย
ဒီမဲ့သူ့ရဲ့အရောင်လေးကလည်းဒီပျားရည်အ ရောင်ပဲ
จึงสวยจังเลย
ပျားရည်အရောင်ပဲ ပြပေးမယ်နော်အာဒီမဲ့ပျားရည်အရောင်လေးပဲကြည်ကြည်လေးပဲသူ့ရဲ့အနံ့လည်းအရမ်းကောင်းတယ်
เหลาน่ะแอล ว่าอยากให้กินก็เหลือใครก็ว่าให้กิน
ဒီသွားတိုက်ဆေးသွားတိုက်ရသွားတိုက်တဲ့လူတိုင်းပြောကြရ ပေါ့နော်
เอาเบอร์
အာသူအနံ့လေးရတာ နဲ့ဟိုပျားရည်
เออ
แล้วก็ขอเบอร์นะ
တောင်သောက် ချင်လာ တယ်တဲ့အဲ့လိုတွေပြောကြတယ်တဲ့
ฮัลโหลพี่เหลาให้พี่เหลาแชร์หน่อยแชร์ในกลุ่มหน่อยค่ะกำลังจะโทรหาพี่เหลาเนี่ย ในกลุ่มหน่อยนะคะหนูทำไม่เป็นค่ะ
ပြီးတော့ဒီလို သွား ဝတဲ့လူသွားဒီဟိုအထဲကဒီလိုမျိုးဂျိုးတွေပေါ့နော်ဂျိုးတွေများတာလဲအဲ့ဟာတွေလဲဟိုပုံမှန်တိုက်ပေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီသွားရဲ့ဂျိုးတွေပါသူကကျစေရပေါ့နော်ဒီသွားတိုက်ဆေးကသဘာဝနဲ့ထုတ်လုပ်ထားတာပါအရမ်းလဲတိုက်လို့ကောင်းတယ်
อยู่ว่ามวยแบบ ราคาเท่าไหร่
အမြုပ်ထွက်အား လဲ ကောင်းတယ်အနံ့အသက်လဲကင်းတယ်ပြီးတော့
ภาษาอย่างนะ
สาขาไทย
သူက
เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ
เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ
หลอดละ220นะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นตอนนี้รับปีใหม่นะคะให้แค่200 บาทค่ะ
220นะคะ เอาไปเลยค่ะ 200เดี๋ยวมีของแถมนะคะเดี๋ยวมีของแถมถ้าใครจะเอาเดี๋ยวมีของแถมนะคะ
มีของแถม1ชิ้นนะคะ
အခုဒီ live ထဲမှာဝယ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် သူက တစ်ခု ကို1000ပေါ့နော်တစ်ခုကို1000အပြင်မှာဝယ်တယ်ဆိုရင်ဒီ live ထဲမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့အပြင်မှာဝယ်တယ်ဆိုရင်ဟာရလား
สุบอก ကမ အเต็มกัน တတောင်းတထောင်
11,000 11,000
ဒါပေမဲ့အခုကတော့ဟိုဥစား promotion ဆိုတော့ဟိုဥစား
อืม
လက်ဆောင်တစ်ခုရှိတယ်
ได้สองได้ชีเลยได้สองเพลงไหม
လက်ဆောင် လည်းရှိရပေါ့နော်အခုချိန်မှာဝယ်ယူအားပေးတယ်ဆိုရင်အမဲကစ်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 ကတက်လာ Hello ကစ်ကစ်ရေ
มาภาษาพม่านะ
ဒီမဲ့ သွားတိုက်ဆေး လေး အားပေးအောင်နော်
ภาษาพม่านะ
နှာခေါင်းလေးကိုကိုက်ချင်တယ်အေးရတယ်ရတယ်ကိုက်
လာကိုက်လိုက်นะ လာ ကိုက် လိုက်
လာ ကိုက်လိုက် ရတယ်
ရင်းဝင်းနဲ့မင်္ဂလာပါတဲ့
မင်္ဂလာပါဟိုဝဲဝယ်မလားယူတဲ့ရောင်းလို့ရတယ်နော်
တတိုက်စေ တတိုက်စေ
ပြန်တဲ့ရောင်း လို့ရတယ်နော်เขาก็เคียงกันแต่มันไกลเราไม่เรียกตัวเนี้ย
พี่เหลาพี่เหลา ไลค์แชร์ให้หน่อยว่ะ
green နဲ့နန်တိုင်းလည်း တက်တာ စေတယ် နော် ဒီသွားတိုက် ဆေးက
แชร์ไปในกลุ่มให้หน่อยนะคะพี่ ในกลุ่มที่พี่แชร์หนูไม่รู้เลยแชร์ไง
အရင်လဲတိုက်လို့ကောင်းတယ်
ลาเปียนบีภาษาพม่า ก็
ဟာရောင်းနေအဲ့ လေလူက
จะเน้นภาษาพม่านิดนึงนะคะเพราะว่า
ဝယ်မ လား ရောင်းမထွက်ဖြစ်နေတာဒီလူက
อาเปียวโผล่ไปไหนแล้ว
ให้เขาแบบ แนะนำขายสินค้าเฉยๆนะคะไม่ใช่อะไรนะคะไม่ได้พูดแบบ
မဝယ် နဲ့တိလား အလကား ပေးမယ်လူ ကတော့
อย่างอื่นนะคะพูดแบบ
ကကဲ
แนะนำสินค้าว่าส่งได้อะไรประมาณนี้นะคะ
ယူမ လား ထမင်းတော့အဝကျွေးရမှာနော်။
ขายแต่ก็ ขายขาย
ယူမယ် ဆိုရင် Messenger ထဲမှာလာပြောပေးပါ။အပြင်မှာဆိုရင်ဈေးနှုန်းက1000နဲ့မှ1000ဒီ live ထဲမှာဝယ်တယ်ဆိုရင်1000ထဲပါ။
ก็สั่งไว้ปีแม่
လက်ဆောင်တွေလည်းပေးမယ် နော်
สวัสดีครับสวัสดีปีค่ะ
เฮ็ดหรือเฮ็ดที่ไหนอะเฮ็ดที่ไหนอะ
อืม
อะไรอะโยมที่ไหน
อืมอืม
แล้วก็รู้ให้อย่างทางแพ้วะอะไรวะเขาดิปักมุดด้วยไหน
อืม ได้เนี่ย อืม
เออไหมเสร็จแล้วเรียนภาษาไทยเข้าไปด้วย
ยาสีฟันด้วย
เขียนอะไรอ่ะ
ยาสีฟันน้ำผึ้งรสน้ำผึ้ง
ไม่ใช่
เย็นนี้ได้ขายกี่หลอดอะยังเลยค่ะอุดหนุนไหมคะเพิ่งมาไลฟ์นะคะ ตรงจีบีบีแหละခါတိုင်းသွားတိုက်ရင်သွေးထွက်တာအခုမှထွက်တော့ ဘူး
အခုမ ထွက်တော့ ဘူးဟုတ်တယ်ဒီဥစ္စာကအရန်တိုက်လို့ကောင်းတယ်
เออ လူ
အော်
ကိုပြောတာလေ
လူလာရတယ်ရတယ် လူဝယ် ရှင်လည်းရတယ်
လူကို ပြော လူကို ပြောနေတာအားပေး မလား လို့
လူ ကဝယ် မဲ့လူမ ရှိဘူးရတယ်လူလည်းရောင်းတယ်လူမဝယ်ခင်သွားတိုက်ဆေးအရင်အားပေးပါ
นี่ถ้าเดี๋ยวเอาอัน และสั่งออกมาปั่นด้วยกัน ที่ไหน เขามีละสองป่านะนายนะ
အော်သွားတိုက်တံပေါ့နော်သွားတိုက်တံလက်ဆောင်လေးပေးမယ်ဒီသွားတိုက်တံဆိုရင်လည်းသူကဟိုဝါးနဲ့လှုပ်ထားတာ ပေါ့နော်ဝါးနဲ့လှုပ်ထားတာ
ဟုတ်တယ်
อ๋อ
သူဒီသွားတိုက်တံလည်းအရန် တိုက်လို့ကောင်းတယ်နုနုအိအိလေးပဲဒီဥစ္စာလေး
นี่แหละ
ไม่ใช่
လည်း
ผิดเหรอ
มันเป็นอันนั้นก็ มันจะวางไว้นะ
มีสองอันได้อย่างเงี้ยไม่ได้เปลี่ยน
อืม
เอา
เป็นที่ไหนหนึ่งหลอดแล้วนะ
ဘသူတွေ ပါရီ တိချင် တယ်သွားတိုက်ဆေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးလို့ရတယ်နော်ဒီသွားတိုက်ဆေးကအရန်တိုက်လို့ကောင်းတယ်နော်
เอาเผ็ดใจเยอะเอาเผ็ดไปกับ
ส่งมึงมาเท่าไหร่จริงๆอ่ะ
အမ်ဒီဥစ္စာကဟိုပါဘောနော်မြန်မာပြည်တစ်ပြည်လုံးကိုလည်းပို့ပေးတယ်လက်လီလက်ကားလည်းရတယ်နောက်ပိုင်းဆိုရင်ဒီဆိုင်ကြီးတွေမှာလည်းဟိုဟာ
นี่ไง
มารู้มา
ปักหมุดแล้ว
ไปมาปู้ไปยำเลย
แต่ว่ามันเป็นของเจ้า
နောက်ပိုင်းဆို ရင်ဆိုင်ကြီး တွေမှာ လည်း ဒီ သွားတိုက်ဆေး လေး
เห็น แต่ถ้าเอาอันเห็นก็เอาอันเจ้าของมัน
တင်သွင်းမှာပေါ့နော်
มันไม่เป็นไรนะ
ဘယ်လာပို့ပေးရမှာလဲမိုးဆက်တဲ့
Messenger มาပြောလာနော်
Messenger မှာလာပြောပေးလို့ရပါတယ်ယူမယ်ဆိုရင်လေနော်
ให้เขาตัวห้องตัวนี้น้องไหลอ่ะ
လာ ပို့ပေး မယ် တာချီလိတ်မှာဆိုရင်တော့ အလကား ပို့ ပေးမှာ ပါတခြားမ
อันนี้ไม่ได้นี่มันจะบล็อกไง อันนี้เขาไปตัว
ြို့ တခြား နယ်ကကြတော့လေနော်ဟွာ
นี่ปักหมุดเอง
ကွန်ဟန်လီ
เขียนเองปักหมุด
ဟန်လီကူ ကော
ความคิดเห็น
ဟန်လီကူကောတဲ့
เดี๋ยวของปังมูหลายเอาไว้แบบปันเอาอันนู้นมา เอาติว ติว
นี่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 เขาเขียนในไทยมาให้นะ
น้องจัง
คลินิกไทยอะไหม อันนั้นกำลังรับชม
อ๋อ
อย่ามาพีบู
ဘယ်ကိုပို့ရမှာလဲမိုးဆက်
มาพีนี่มันก็มีหนังไอ้เนาะ
เออ ဟို Messenger မှာဖုန်းနံပါတ် လိပ်စာ အတိအကျပြော ပေးပါအဲ့ဆိုရင် ပို့ပေးမယ်
ได้ติ้วก่อนไงเขาไปตัวนี้ ไหน
ไม่ต้นจางอ่ะ
နော် นี่
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါ
มีใครสนใจไหมต้องมีเพลงเต้นใช่ไหมดึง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 ใช่ไหม ต้องเพลงเต้นใช่ไหมต้องมีดิสโก้ใช่ไหม
စိတ်ဝင်စားရင်မေးလို့ရတယ်နော်လက်လီလက်ကားလည်းရတယ်ဒီသွားတိုက်ဆေးကအရမ်းတိုက်လို့ကောင်းတယ်သွားတိုက်နေတဲ့အချိန်မှာမှလေဟိုပျားရည်သောက်ချင်စိတ်တောင်ပေါက်လာတယ်
ประกันแน่ปูไปโรยาเด้
ပကံရပါတယ်ပကံလည်းရတယ်နော်
เอาไปค่ายเมืองยองก็ได้เนอะคุณเมืองยองทักไปค่ายเมืองยองก็ได้ <laughs> ยาสีฟันยาสีฟันน้ำรสน้ำผึ้งเพราะว่าในยาสีฟันนี่ยังมีใครออกมาเตอเป็นรสน้ำผึ้งอันนี้รักษาฟันเหงือก รักษาแพ้ได้จ้อม ใครสนใจก็ทักทายมาเนอ มุ้ยหลายมุ้ยเด
မွေးတယ်။ သူကပျားရည်အနံ့ပေါ့ နော်ဒီ ဥစ္စာ က
ยาเยนั่นซาออกมาซาชิเน่ <laughs> ซาโลใหญ่ซาอะไรไหม
อืม သူကပျားရည်အနံ့မွေးမွေးလေးပဲဟိုကူရှိန်းတွေပါလည်းမပါဘူး။ သူကလုံးဝသဘာဝ
อยู่มาลาอยู่มาลา
ယူမာလာမိုးဆက်ရေယူမယ်ဆိုရင် Messenger မှာလာပြောပေးပါနော်
ปิ้งจังเลยอ้าวปิ้ง <laughs> เดี๋ยวส่งมังยองปัน
အဲเขาก็เสื้ออันแน่หนึ่งอันนะฉันလက်ဆောင်လို့ ရင်တဲ့
ใจอันนึงกับปันอันนึงเนี่ย
อ๋อ
เป็นเรือปีเรือนในแกมีโปรโมชั่นเนี่ย
เออเออ ဒီတလားထဲမှာပဲနော်သွားတိုက်ဆေးတစ်ခုဝယ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီသွားတိုက်တံတစ်ချောင်းလက်ဆောင်ပေးမယ် နော်
เสียงแบบนิดหน่อย ตังไปมันจะเอาหันไปทางไหน
အဲ လမ်း ไป
หันไปทาง ขีดหนึ่งเอาลงขีด
อืม
เอาลงขีดหนึ่ง
<laughs> အော်ဘလို့နန်းကြည့်ပါလဲ
ယုံဘူးနန်းကြည့်မယ်ရော့ရော့လုံးမလိုက်လို့
ရနန်းကြည့်လိုက်
မွေးလာလို့
ဒီမဲ့လုံးဝပြားရည်စစ်စစ်အိုး
စားလိုက်တော့စားလိုက်တော့
อ่ะตอนนี้ก็ได้ไลฟ์แบบ จบแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงเลยนะคะไลฟ์ยาวมากไลฟ์แต่ละทีนะคะ ก็ไลฟ์ยาวไม่ใช่อะไรนะคะ ก็อยากคุยกับพี่ๆ FC นะคะ ก็เลยแบบไลฟ์ยาวพี่ๆ FC ยังดูแล้วก็เม้นตอบก็ตอบถามตอบถามไปนะคะ ก็ วันนี้ได้ขายไหม
ไม่ได้ขายสักหลอดเลย
มีเหมือนมีพม่าก็บอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ถาม แต่ว่าเขาก็ไม่เอานะคะเขาก็ถามนะคะ ถามว่า ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้โทยคำก็กลับไปแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาจะกลับนะคะ ก็ ลืม มัวแต่คุยคุยแล้วก็เล่นมือถือไปแล้วก็เขาต้องรีบกลับเพราะว่า9 โมงกลางคืนแล้วนะคะ ก็ถนนจะเปลี่ยวๆเพราะว่าช่วงนี้ ตั้งแต่หลังจากติดโควิดมาเนี่ย คนไม่ค่อยออกนอกบ้านตอนกลางคืน มันก็เลยเปลี่ยวๆน่ากลัวนะคะ ตอนนี้โจรอะไรก็เยอะก็เลย ให้น้องชายไปส่งนะคะ ก็เลยแบบให้เขารีบกลับ ก็เลยไม่ได้มาล่ำลาพี่ๆนะคะ รอดูว่าพรุ่งนี้เขาจะมาหาเราอีกไหมนะคะ ก็ เดี๋ยวอีก วันไหนมาไลฟ์ค่อยให้มาดูเบื้องหลังนะ อันนี้ก็เบื้องหลังนะคะ เมื่อกี้โอ้โหแบบถ้าใครได้ดูตอนไลฟ์นี่นะคะโอ้โห <laughs> ไม่ได้มาขายของมาขายเสียงเพลงแล้วก็ เต้นเต้นเต้นมันกันอยู่นะคะ ก็ ผักถั่วน้อยก็ยังมีแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ขายนะคะ ก็วันนี้ลองมาไลฟ์ตอนกลางคืนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูตอนกลางคืนว่าเป็นยังไงแค่นี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ขายก็มา เล่าความสุขมาให้ดูพี่ๆนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่พี่ๆที่แบบติดตามหรือชอบน้องเมย์เนาะ ก็ แบตจะหมดแล้ว <laughs> เหลือ 1% แล้ว โอเคนะคะ จะลงไปข้างล่างแล้ว ไม่รู้ว่าน้องกิ่งน้องเอยังอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะคะ ไปดูข้างล่างกันว่าน้องกิ่งน้องเอยังอยู่ไหม ถ้ายังอยู่ก็จะให้ดูสองสาวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไปลงไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเจ้า <laughs> กะว่าจะให้เธอคำบ๊ายบาย แต่ว่าไม่ทันแล้วนะ เข้าไปแล้วนะคะ โอเค เก็บของค่ะ ลงด้านล่างนะคะ นี่นะคะ โอ้โห จะกลับบ้านแล้วลืมปิดคลิปเลยนะคะ รอน้องกิ่งสองคนเขาไม่ออกมานะ ก็เลยลืมจริงๆค่ะ ก็วันนี้ก็มาให้ดูแบบหลังไลฟ์ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ขอตัวลากันแค่นี้นะคะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาดูเราอีกแล้วกันนะคะ ว่าจะทำอะไรต่อนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ยังติดตามหรือให้กำลังใจนะคะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วค่ะ บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city. You know I always.